สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับผมอภิชัยดำเนินรายการ ผมเคยเอ่ยถึง Dark Side of the Moon นะครับซึ่งตระกูลเซรามิกเนี่ยก็จะมี Dark Side of the Moon มี White Side of the Moon มี Blue Side of the Moon มี Grey Side of the Moon นะครับ ซึ่งตระกูลนี้เนี่ยจะเป็นตระกูลที่ทำด้วยเซรามิกนะครับแล้วก็ ราคาค่าตัวอาจจะแรงนิดนึงแต่ก็มีความน่าสนใจระดับหนึ่งซึ่งผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าตัว Dark Side of the Moon Apollo แปดนะครับเป็นนาฬิกาที่น่า เก็บสะสมเพราะว่า เขาเป็นตระกูลเซรามิกก็จริงแต่เขาใช้เครื่องที่ไม่เหมือนกับ รุ่นพี่เขานะครับ ตัว Apollo แปดเนี่ยเขาจะใช้ เครื่องตัวเดียวกับตระกูล Moonwatch ก็คือเครื่องรหัสหนึ่งแปดหกหนึ่งแล้วก็มาโมเป็นหนึ่งแปดหกเก้าก็ทำให้นาฬิกาเนี่ย Apollo แปดเนี่ยเมื่อหนึ่งแปดหกหนึ่ง discontinue ไปหนึ่งแปดหกเก้าก็มีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมาย เพราะเป็นนาฬิกาตัวเดียวนะครับที่ใช้ตระกูลหนึ่งแปดหกหนึ่ง และโมเป็นหนึ่งแปดหกเก้าซึ่ง discon ไปแล้วนะครับนั้นถ้าเขาจะเรียกเขาว่าเป็น Moonwatch เขาก็เป็น Moonwatch นะครับเพราะว่าใช้เครื่องที่เป็น ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะมา แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับซึ่งก็คือ Dark Side of the Moon เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมกำลังพูดถึง ตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Dark Side of the Moon เคสเป็นเซรามิกใช้เครื่องตระกูลหนึ่งแปดหกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าก็มีการโมเครื่องนะครับทำการ skeletonize นะครับแล้วก็เปิดฝาหลังให้ดูสวยงาม ซึ่งเครื่องที่นำมาโมเนี่ยโอเมก้าก็ใช้รหัสว่าหนึ่งแปดหกห้า ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าหนึ่งแปดหกห้ากับหนึ่งแปดหกเก้าซึ่งเป็นตัวรุ่นพี่เนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็เพื่อให้จำแนกได้ง่ายก็ให้เขาใช้ชื่อว่าหนึ่งแปดหกห้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เช่นเดียวกับตัวหนึ่งแปด หกเก้าตัว Apollo แปดคือ เขา ต้องตามรุ่นพี่ไปนะครับคือเครื่องหนึ่งแปดหกหนึ่งเนี่ยตระกูลนี้ได้ discontinue ไปแล้ว เมื่อเครื่องหนึ่งแปดหกหนึ่ง discontinue ไปแล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะอยู่ในการผลิตไม่นานนะครับเพราะว่าเมื่อหนึ่งแปดหกหนึ่ง discon เขาก็ไม่มีเหตุผลจะผลิตตัวนี้ต่อไปนะครับ ดังนั้นผมก็เชื่อว่า หลังจากนี้ไม่นาน ตัว Dark Side ตัวนี้เนี่ยก็จะค่อยๆออกจากตลาดไปนะครับเลิกผลิตไปนั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เริ่มจะหายากแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Dark Side of the Moon นะครับแล้วก็มีการร่วมมือกับทีมเรือใบสัญลักษณ์จะอยู่ตรงนี้ซึ่งสัญลักษณ์เป็นสีแดงนะครับเป็นทีมเรือใบที่ใช้ชื่อทีมว่าอาริงกินะครับเป็น Special Edition ไม่ใช่ Limited Edition ก็มีการนำเอาตัวสัญลักษณ์ของทีมโลโก้มาไว้ตรงหกนาฬิกา แล้วก็ตรงบริเวณเม็ดมะยมเพื่อให้รู้ว่านี่เป็นตัวพิเศษอลิงกิ Special Edition นะครับ ซึ่ง Special Edition เนี่ย ไม่ใช่ Limited Edition ก็จริง แต่บางตัวจะผลิตน้อยกว่า Limited Edition ด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วเนื่องด้วยว่า เขาใช้เครื่องตระกูลที่ discontinue ไปแล้ว ดังนั้นก็ ความหายากในอนาคตคิดว่าน่าจะหายากมาก แล้วก็เป็นเซรามิก Dark Side of the Moon เพียงแค่ สอง ตัวในตระกูลเซรามิกทั้งปวง ซึ่งใช้เครื่องตระกูล หนึ่งแปดหกหนึ่ง ซึ่งเขาก็ตามรุ่นพี่ Apollo แปด ไปอย่างติดๆนะครับ เมื่อ discontinue ไปแล้ว สอง ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สอง ตัวที่มีความน่าสนใจแล้วก็หายากในอนาคตค่อนข้างแน่นอนนะครับ งั้นพอ สอง ตัวนี้เนี่ย พี่น้องกันนะครับ ทำขึ้นมาโดยคนละวัตถุประสงค์นะครับ อันนึง เป็นที่ระลึกของโปรเจกต์อวกาศ นะครับของอพอลโล ซึ่งก็เป็นไปตามชื่อของเขาคือพยายามจะเป็น Moon Watch นะฮะ กับตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นของทีมแข่งเรือใบเนี่ยนะฮะ มันคนละวัตถุประสงค์กันเลย แต่สิ่งที่เขาเหมือนกันก็คือเขาเป็น base นาฬิกาที่เหมือนกันแตกต่างกันเพียงไม่กี่จุดคำถามคือเขามีความแตกต่างกันยังไง Apollo แปด จะใช้ detail นิดหน่อยที่เป็นสีเหลืองไม่ว่าจะเป็นเข็มนะครับแล้วก็สายที่เดินด้ายสีเหลืองส่วนตัวอลิงกิเนี่ยก็จะใช้สีแดงมีสีแดงประดับหน่อยๆนะครับรวมถึงตัวโลโก้นะครับแล้วด้ายก็เดินด้วยสายสีแดงเช่นเดียวกันตัวสายจะเป็นแบบเดียวกันก็คือจับมาคล้ายๆหนังคล้ายๆยางผมก็เรียกเขากึ่งหนังกึ่งยางก็สวมใส่สบายทีเดียวสำหรับนาฬิกาในตระกูลนี้สายเขาจะใส่สบายนะครับ สายที่ผมรู้สึกใส่สบายมากๆตั้งแต่ตัวแรกก็คือ Dark Side of the Moon นะครับตัวแรกเลยนะครับใส่สบายมากแล้วก็ไม่ต้องระมัดระวังมากนะครับตัวนี้เนี่ยทำออกมาผมว่าน่าจะออกเพี้ยนไปทางยางมากกว่านะครับจากการสัมผัสซึ่งผมจะมีคลิปนะครับอธิบายตัวนาฬิกาอย่างละเอียดไว้ให้ฟังนะครับ นี่คือ Speedmaster Dark Side of the Moon ทีมอลิงกินะครับเป็น Special Edition ที่ไม่ใช่ Limited Edition บนหน้าปัดเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทีมอลิงกิอันทีมอลิงกินี่ก็คือเป็นทีมเรือใบนะครับ ซึ่งเขามีทางโอเมก้าไปสปอนเซอร์ให้กับเขาอยู่สายเนี่ยจะเป็นสายแบบเดียวกับตระกูล Dark Side นะครับก็คือจะเป็น กึ่งกึ่งสายหนังกึ่งกึ่งสายยางนะครับบอกไม่ถูกผมตีเขาว่าเป็นหนังผสมยางแล้วกันนะครับใส่แล้วสบายพอสมควรเลยทีเดียวตัวเรือน สี่สิบสี่ มิลนะครับแล้วก็ เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ เขาใช้เครื่อง หนึ่งแปดหกห้า ซึ่งความแตกต่างกับตัว หนึ่งแปดหกเก้า มีอะไรบ้างเนี่ยผมบอกตรงๆผมก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นตระกูล Moonwatch กับไม่ใช่ตระกูล Moonwatch นะครับเขาก็เลยให้มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ตัวเรือน สี่สิบสี่ มิลนะครับ ตรงหูสายเนี่ย ยี่สิบเอ็ด มิล ใช้เครื่อง หนึ่งแปดหกห้า นะครับ เปิดฝาหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะมีบ่งบอกไว้ว่าเป็น ทีมอลิงกินะครับ Special Edition ไม่ใช่ Limited Edition นะครับ แล้วด้านหลังก็ยังมีตรงนี้เขียนว่า Dark Side of the Moon นาฬิกา สายหนัง กึ่งหนังกึ่งยางนะครึ่งหนังครึ่งยาง แล้วก็เย็บด้วยลวด เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับ เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ ซึ่งดูแล้วมีความสปอร์ต มากๆนะครับ ตรงหัวเข็มขัดก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น หัวเข็มขัดแบบดั้งเดิม แล้วก็เคลือบด้วยเซรามิกนะครับ โดยรวมแล้วเป็นนาฬิกาที่ มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความพิเศษ ทั้งตัวเรือนและตัวเครื่อง และที่สำคัญก็เป็น Special Edition ซึ่ง ปกติ จะผลิตไม่มากนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปตรง ปุ่มจับเวลานี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของทีมอลิงกิเช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้บางทีจะทำน้อยกว่า Limited Edition ในบางรุ่นด้วยซ้ำไป นั้นผมไม่ทราบว่าเขาจะผลิตสักกี่เรือนนะครับ ยิ่งเขาเปลี่ยนเป็น spec sheet เปลี่ยนเป็นใช้ หนึ่งแปดหกห้า ก็ยิ่งทำให้ เครื่องตระกูลนี้เนี่ยมันมีความหายาก ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่ Moon Watch นะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่าในอนาคต ตลาดจะ มีการ ให้ราคากับเขาไหมนะครับ พูดง่ายก็คือราคาจะทรงหรือขึ้นไหม แทนที่จะทรงและสุดนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่มีความสวยงามมาก ยิ่งเมื่อเปรียบเทียบจะเห็นว่าเขาสวยกันคนละแบบนะครับ สีแดงจะดู มีความเป็นสปอร์ตมากกว่า สีเหลืองก็จะทำให้ดูไปออกไปทางแนวคลาสสิกมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามทั้งเหลืองทั้งแดงก็เป็นแนวร้อนแรงนะครับ วัยรุ่นแล้วก็ พูดง่ายๆก็คือจะพูดว่าเป็นทรงสปอร์ตทั้งคู่ก็ว่าได้ครับ Detail ของเครื่องที่ใช้คนละ รหัสเนี่ยเป็นเพราะอะไรผมก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นาฬิกา อลิงกิ Special Edition ที่ผมนำมาฝากในครั้งนี้ ผมว่ามีความน่าสนใจพอสมควรนะครับ ตัว Apollo แปด ผมฟันธงไปแล้วว่า ต้องซื้อนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ฟันธงว่าต้องซื้อ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆหา Apollo แปด ไม่ได้ ก็ลองหาตัวนี้ดูนะครับ เป็น Speedmaster ที่เคสเป็น Ceramic แล้วใช้เครื่อง ตระกูล หนึ่งแปดหกหนึ่ง นะครับ มีการโมเครื่อง มีการแกะสลักหน้าปัดสวยงาม นะครับ นอกเหนือจาก Apollo แปด แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ Alinghi Special Edition ตัวนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้ว หนึ่งแปดหกหนึ่ง ก็ discon ไปแล้ว ยกเว้นแต่ว่า Omega จะเอาตระกูล สามแปดหกหนึ่ง มาโมใหม่ เป็นตัวเดิมนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วตัว Apollo แปด discon ไปแล้ว ตัวนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะประกาศ discon เร็วๆนี้ ถ้าประกาศไปแล้วก็คงจะหายากจากในตลาดนะครับ ดังนั้น คุณค่า หาตัว นี้ไม่ได้ เราก็มาหาตัวนี้ก็ได้นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ตัวหนึ่งจะ represent Moonwatch อีกตัวหนึ่งจะไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกับตัวที่บ่งบอกว่าเป็น สัญลักษณ์ของทีมเรือใบแทนนะครับ และนี่ก็คือ Omega Passion Thailand ในตอนนี้นะครับ ชอบไม่ชอบคลิปยังไงก็วิจารณ์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ แวบแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็แบบมันเหมือนกับซ้ำกัน แต่ถ้าผมรู้ว่าสุดท้ายก็ต้องซื้อ ก็คงจะตัดสินใจซื้อไปตั้งแต่ตอนแรกๆ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปราคามันก็ยิ่งขึ้นนะครับ